สวัสดีครับทุกๆท่านก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยอุดหนุน มีเมื่อคืนนี้นะครับผมเนาะปิดไปหลายกระถางเลยนะครับสำหรับบอนสีฮกหลงแล้วก็ มีคนสอบถามแล้วก็ถามถึงเทคนิคต่างๆว่าทำไมถึงสีสวยอย่างนี้ และก็หลายคนนะครับ ที่เพิ่นอยากได้แบบสีชมพูเปล่งๆจริงๆแล้วนะครับผมบอนเหล่านี้นะครับถ้าเราเลี้ยงไป สักพักนะครับก็จะสีชมพูเปล่งทุกใบทุกต้นแหละครับผมเนื่องจากเขาเป็น ต้นที่มีหัวใหญ่แล้วก็เป็นต้นไซส์แม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยนะครับที่ผมคัดเลือกมาทำการขายนี้นะครับ ผมนั่นเป็นคนชอบต้นไม้นะครับผมเนื่องจากพื้นฐานผม ที่ผมไปอ่าน เกี่ยวกับตำราพรหมชาตินะครับผมเนาะแต่ก่อนนั่น ผมเคยเป็นเทวดาผู้หญิงนะครับผมก็เลยมีความชอบ เป็น ดอกไม้ส่วนตัวนะครับผมทุกท่านอันนี้เป็นพื้นฐานเดิมนะครับผม เทพปฏิเสธบ่ได้เลยนะครับผมว่า ผู้ชายก็สามารถที่จะ ชอบบอนสีหรือว่าชอบต้นไม้สวยๆได้นะครับผมทุกท่านอันนี้ก็ เป็นความ ชอบส่วนบุคคลนะครับผมบางคนก็ชอบเกี่ยวกับ สิ่งเหล่าอื่นนะครับก็แล้วแต่ ความชอบส่วนบุคคลเนาะครับผม เพราะว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับขนาดคนอื่นชอบอย่างอื่นผมก็ยังบอกก้าวไกลเลยนะครับผมฉะนั้นผมจะรวบรวมนะครับความสวยงามเหล่านี้นะครับมาฝากทุกท่านคนที่ชอบเหมือนกันนะครับสำหรับบอนสีฮกหลงที่ผมขาย ฟอร์มนี้นะครับผมจะเป็นไซส์12นะครับผมทุกท่านกระถาง12นั่นเองนะครับแต่ละกระถางนั้นมันแล้วแต่ไซส์แต่ฟอร์มนะครับผมทุกท่านบางทีก็ได้10กว่าต้นก็มีบางทีก็อาจจะไม่ถึง10ต้นนะครับ 7-8 ต้นแล้วแต่ราคาแล้วแต่ฟอร์มของเขานะครับผมที่ผมขายแยกแยะออกไปอย่างนี้นะครับจะดูความสวยเป็นหลักนะครับผมเพราะว่าได้แต่ละต้นนั้นเป็นไซส์แม่พันธุ์อยู่แล้วนะครับผมท่านบ่ ต้องกังวลใจนะครับคนที่มาช้าก็ได้ต้นที่สวยไปอยู่แล้วนะครับผม ก่อนที่เขาจะเป็นบอนสีฮกหลงที่สวยงามอย่างนี้นะครับเขาก็จะผ่านการเจียระไนมาด้วยนะครับผมท่านการเจียระไนนั้นหมายถึงว่าเขาจะผ่านความเขียวมาอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมท่าน นี่ครับ หลักการวิธีทำของผมนะครับผมก็จะทำไปเรื่อยนะครับผมทุกท่านเพื่อปั้น วันข้างหน้านั้นก็จะได้รองรับผู้คนที่ซื้อไปทุกวันนะครับผมทุกท่านจะได้ทันนะครับผม นี่ครับ การยกยอดการทำกอไว้นะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับบอนสีฮกหลงต้องเข้าใจว่าถ้าเขาบ่มีหัวเลี้ยงเลยนะครับเพิ่นจะเป็นสีเขียว แบบล้วนๆเลยนะครับผมทุกท่านซึ่งถ้าเขาหัวเล็กนะครับผมเขาก็จะเขียวแบบนี้นะครับผมทุกท่านอันนี้คือวิธีการสังเกตว่ามีหัวหรือไม่มีหัวหรือว่าหัวใหญ่แค่ไหนนะครับ หลักการทำโกของผมนะครับก็ง่ายๆนะครับผมก็จะนำหัวที่เป็นหัวเกตจัดๆนะครับมาวางไว้อย่างนี้นะครับผมทุกท่านนี่คือการปั้นนะครับแล้วก็ ใช้วิธีการปุ๋ยคอกนะครับโรยนะครับผมนี้ เพื่อเป็นการเลี้ยงนะครับผมเนาะให้เขางอกใบ นะครับพอเขางอกใบขึ้นมานะครับเขาก็จะเริ่มสีชมพูเปล่งขึ้นมาแบบนี้นะครับผมทุกท่าน มาชมกันกอนี่นะครับผมทุกท่านนี่ครับ กอนี่อาจจะยังบ่ใหญ่นะครับผมทุกท่านเป็นกอที่จำนวนต้นไม่เยอะนะครับนี่ก็จะมีการแตกกอขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับผม นี่ครับ ตัวนี้ครับผมก็จะเป็น ข้อดีของบอนมีหัวนะครับผม และวันก่อนนะครับ มีท่านหนึ่งสอบถามมาว่าบอนสีอีเหนานะครับผมถ้าเราทำการยกยอดนั้นเพิ่นจะขาวออกมาเลยไหมนะครับผมเนาะ นี่ครับกับประมาณนี้นะครับผมทุกท่านนี่เห็นบ่ครับ ขาวก็อาจจะบกขาวโพลนซะทีเดียวนะครับผมทุกท่านแต่ว่า มีการกัดสีไล่กัดสีขึ้นมาเลยนะครับผมตั้งแต่ งอกขึ้นมาเลยนะครับผม แต่ว่าข้อดีของเขานะครับผมคือเขาจะงอกขึ้นมาแล้วก็มีการกัดสีเลยนะครับผม นี่ครับประมาณแค่10 กว่าวันเองนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นฟอร์มกอ อันนี้ถ้าใครอยากได้แบบสีขาวจัดๆนะครับผมเราบ่ต้องยกยอดนะครับปล่อยให้เขางอกเองแต่ว่าถ้าเราอยากได้เป็นฟอร์มกอด้วยกัดสีด้วยก็ ทำการยกยอดไว้เลยนะครับผมก็จะแตกขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผมสำหรับบอนที่อาศัยการกัดสีนั่นเราก็ต้อง มีหัวเขานะครับผมเพื่อเลี้ยงในการกัดสีนะครับผม บอนสีฮกหลงก็เช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้เป็นบอนกัดสีแล้วก็ต้องอาศัยหัวของเขานะครับผมเพื่อ กัดสีสวยอย่างนี้นะครับผม หัวของเขานั่นจะเป็นตัวขับสีนะครับผมที่จากพื้นใบเขียวๆนั้น ให้กัดสีแบบโดดเด่นออกมาอย่างนี้นะครับนี่ครับพอผมทำการยกยอดนะครับผมทุกท่านแล้วก็เขางอกขึ้นมาแบบนี้นะครับเทคนิคง่ายๆนะครับผมก็จะยกมาเป็นชุดหัวเลยนะครับผมเนาะมาชำไว้ ในกระถางแบบนี้นะครับผมแล้วก็ไล่ระดับขึ้นไปเป็นกระถางใหญ่เรื่อยๆนะครับแต่ทางนั้นทั้งนี้นะครับผมก็จะดูว่าความเหมาะสมนะครับที่จะเปลี่ยนกระถางตอนไหนนะครับผมทุกท่าน นี่ครับอันนี้กับกอนี่10 กว่าต้นนะครับแล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับผมจะเห็นว่า ตรงชุดหัวตรงจุดนี้นะครับ จะใช้แค่ 2-3 หัวเท่านั้นนะครับแต่ว่าต้องใช้เวลา เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะเพื่อให้เขาเป็นกอธรรมชาตินะครับผมใช้เวลาไม่นานนะครับประมาณสัก 2-3 เดือนในการเลี้ยงนะครับผมเนาะ เราบำรุงดีๆนะครับเพื่อนก็จะได้กัดสีสวยแบบต้นแม่เลยนะครับผมทุกท่านฉะนั้นถ้าใครอยากได้กอนี้นะครับผมเนาะมีจำนวน10ต้น เขาจะขายอยู่ที่250นะครับสำหรับคนงบน้อยแต่ว่าอยากได้จำนวนต้นเยอะนะครับผมทุกท่านนี่ครับเอาไปเลี้ยงต่อเอาเองเด้อครับผมนี่กัดสีสวยออกมาแล้วนะครับแถมชุดหัวไปด้วยนะครับผมจะเป็นเอกลักษณ์ที่สวยไปอีกแบบนึงนะครับผมสำหรับไม้ที่งอกขึ้นมาแบบนี้นะครับผมก็ชอบนะครับผมทุกท่านเพราะว่า เพิ่นมีลูกเล่นหลายนะครับผม ลูกเล่นของเพิ่นก็คือเม็ดสีของเพิ่นนี่แหละครับผมเนาะมันมี อย่างน่าค้นหาดีนะครับผมแต่สำหรับคนที่มีงบประมาณในใจอยู่แล้วนะครับผมเนาะกะเหมาะเลยนะครับผมสำหรับ ซื้อแบบแม่พันธุ์ไปเลยนะครับผมทุกท่านซึ่งราคากะบ่แพงดอกครับผมเนาะ ถ้าหักค่าส่งออกแล้วต้นหนึงบ่ถึง50 บาทดอกครับผมเนาะ บางกระถางกะคุ้มสุดๆนะครับประมาณ10ต้นเลยนะครับผมทุกท่าน ส่วนเทคนิคในการเลี้ยงนะครับผมน้องเดี๋ยวผมก็จะบอกอีกรอบนึงนะครับเผื่อคนเข้ามาที่ตามใหม่แล้วก็อยากรู้เทคนิคนี้นะครับผมทุกท่านเดี๋ยวผมจะบอกเลยนะครับผมสำหรับวันนี้คนที่เข้ามาดูถึงจุดนี้นะครับผมก็ถือว่า โอเคเลยนะครับผมเนาะเพราะว่าบางคนเขาก็จะไม่บอกง่ายๆนะครับผมนี่ครับ การใส่ปุ๋ยคอกเยอะๆนะครับผมทุกท่านนี่ครับ เวลาเขางอกขึ้นมานะครับผมทุกท่านเขาก็จะ กัดสีชมพูเปล่งเลยนะครับผมทุกท่านนี่ครับ เห็นบ่ครับปุ๋ยคอกนั่นเมื่อเจอความชุ่มชื้นนะครับผมทุกท่านรากเพิ่นก็จะมาดูด เอาสารอาหารตรงนี้ไปนะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับก็ขอให้เป็น ปุ๋ยคอกเก่านะครับผมทุกท่านนี่ผมให้เบิ่งรากเด้อครับผมนี่เพื่อเป็น ตัวอย่างนะครับผมนี่เห็นบ่ครับรากขาวๆเพื่อนั่นจะแทรกซึมมา กินปุ๋ยคอกตรงนี้นะครับผมทุกท่านนี่ครับ เดี๋ยวผมจะ พยายามให้เบิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับผมทุกท่าน ย่านรากเพิ่นขาดหลายนะครับผม นี่ครับเห็นบ่ครับรากเพิ่นนี่ครับผม นี่ตรงขาวๆนี่แหละครับผมเนาะที่เพิ่นมาดูด ซึมสารอาหารตรงนี้นะครับผมทุกท่านนี่ครับอันนี้คือ ปุ๋ยคอกจากธรรมชาตินะครับผม ที่ผมบอกแนะนำให้ใช้สารเคมีนั่นเนื่องจาก บางครั้งนะครับเพิ่นก็จะงามเร็วเกินไปแถมบางทีนะครับผมต้นก็อาจจะเปื่อยนะครับถ้าเราใส่ผิดวิธีนะครับสำหรับปุ๋ยเคมีนั่นก็จะรู้ว่าแรงอยู่แล้วนะครับผมทุกท่าน ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับผมใช้เทคนิคโบราณนี้ก็ได้ผลดีก็เลย อยากให้ทุกท่านนั้นที่ชอบเกี่ยวกับ วิธีเลี้ยงแบบออร์แกนิกนะครับผมเนาะได้ศึกษาได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับผมทุกท่าน เพราะว่าสิ่งดีๆตามธรรมชาติเหล่านี้นะครับผมเพิ่นก็งามด่วนนะครับผม แล้วก็เพิ่นไปเสริมสร้างหัวเพิ่นนำผมก็ เลยมักนะครับที่จะใช้นะครับแล้วก็การดูแลก็เขาค่อนข้างที่จะง่ายนะครับบ่ค่อยยุ่งยากนะครับผมเพราะว่าเวลาเรารดน้ำนะครับความชุ่มชื้นก็จะอยู่ในปุ๋ยคอกนี่นะครับผมทุกท่านแล้วก็ เพิ่นจะซึมลงไปนะครับเวลาเรารดน้ำซึมลงไปเจอรากเพิ่นนะครับเพิ่นก็จะงาม สวยงามแบบนี้นะครับผมทุกท่าน จากที่ผมสังเกตดูนะครับผมเนาะถ้าเพิ่น หัวบ่ใหญ่จะจัดอีหลีนะครับผมเพิ่นก็จะบ่ค่อยสีชมพูเปล่งแบบนี้นะครับผมฉะนั้น ท่านไหนที่อยากได้เป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับผมก็ยังมีแบ่งหลายกระถางอยู่เด้อครับผมเนาะฝากติดต่อมานะครับเพราะว่าจะได้ซิดเลือกก่อนนะครับผม แต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้นะครับผมก็ มาแล้วแต่ฟอร์มนะครับผมเนาะผมก็ขายราคาใกล้เคียงกันละครับผมแต่ถ้าใครจะได้กอใหญ่ๆก็สามารถไปรวมกอกันก็ได้เด้ครับผมทุกท่าน ซื้อไปสัก 2-3 กอแล้วก็ไปรวมกันนะครับก็สวยแล้วนะครับผมเนื่องจากแต่ละใบนั้นใหญ่มากๆนะครับผมเนาะ นี่ครับใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะครับผมบางใบบาง ต้นนะครับผมเพราะว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับเลี้ยงแบบ ธรรมชาติแบบนี้นะครับผมบางคนเพิ่นก็สอบถามมานะครับผมว่าเอ้ยเลี้ยงจังไดเนาะแอดมินคือจังสีงามแท้ นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมก็บ่ได้มีเคล็ดลับอีหยังมากมายนะครับเพียงแต่ว่าตอนแรกๆเราปรุงดินดีๆเท่านั้นเองนะครับผมทุกท่านปรุงดินดีๆแล้วก็หัวเขาค่อนข้างที่ใหญ่นะครับผม ท่านก็สังเกตเบื้องแต่ละหัวนะครับที่ผมทำการ ยกยอดไว้นะครับเพื่อทำการขยายพันธุ์นะครับผม นี่ครับผมจะยิบยกมาให้เบิ่งจากต้นหนึ่งนะครับผมทุกท่านเห็นบ่ครับ นี่ หัวใหญ่ประมาณ2นิ้วนะครับผมทุกท่านนะครับประมาณ2นิ้วเลยนะครับผม นี่เห็นบ่ครับเขางอกขึ้นมานะครับเขาเริ่มกัดสีตั้งแต่งอกเลยนะครับผมทุกท่าน และก็บางกระถางนะครับ ผมก็จะวางไว้เลยนะครับผมนี่อันนี้จะทำกอแบบเร็วนะครับผมเนื่องจากตรงนี้นะครับ ผมจะทำการขยายพันธุ์ไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ถ้าแบบจะทำแบบเป็นกอแบบงอกขึ้นมาแล้วเป็นช่อชมพูเลยก็จะแบบนี้นะครับผมเนาะบอกเทคนิคเลยก็ได้นะครับผมเนาะเพราะว่าจะได้ ทำตามกันได้นะครับผมทุกท่านเห็นบ่ครับหัวเพิ่นบ่ธรรมดาเด้ครับผมทุกท่านเบิ่งครับผมอันนี้ก็เพิ่นงอกขึ้นมาเพิ่นก็จะเป็นสีชมพูเลยนะครับผมทุกท่าน ฉะนั้นคนที่ได้ไปก็ถือว่าคุ้มนะครับผมเนื่องจากได้ชุดหัวที่ใหญ่นะครับผมทุกท่าน ที่ผมบอกเทคนิค วิธีการเบิ่งหัวของเพิ่นนะครับผมก็คือเบิ่งจากสีเพิ่นเป็นหลักนะครับผมเนาะ ยิ่งสีเปล่งเท่าไหร่ก็ยิ่งหัวใหญ่นะครับผมทุกท่านเพราะว่า เป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะครับผม ฉะนั้นฟ้าวๆติดต่อมาเด้อครับผมใครที่ สนใจเกี่ยวกับบอนสีฮกหลงนะครับบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมเนื่องจากแต่ละใบนั้นโอ้โหนะครับผมเนาะใหญ่กว่าฝ่ามืออีกเด้อครับผมทุกท่าน นี่ครับเป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับผมก็เลยมีความเป่งและก็มีความสวยอย่างนี้นะครับ เป็นว่าเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวไปปลูก ถั่วปลูกแตงก่อนนะครับผมเนื่องจากทำการเพาะไว้นะครับผม เนื่องจากวันก่อนนะครับทดลองการเพาะแตงไว้นะครับผมอันนี้ก็จะมาอัปเดตให้เบิ่งอยู่นะครับผมสำหรับคนที่ชอบปลูกนะครับผมทุกท่าน นี่ครับเป็นการปลูก เพื่อไว้กินเองนะครับผมปลูกแบบปลอดสารพิษนะครับผมว่าจะได้ผลดีอย่างไรก็ คอยติดตามเบิ่งแล้วกันนะครับผมเนื่องจากปลูกบอนสีแล้วผมก็ยังมีเทคนิคอื่นๆนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับผม ฉะนั้นโปรดติดตามไว้เด้อครับผมมีเทคนิคอื่นๆก็จะมาบอกเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมและติดตาม เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าเด้อครับผมมีบอนสวยๆก็จะมาลงให้ชมเรื่อยๆสวัสดีครับ